สวัสดีครับบิ๊กครับ
สวัสดีครับเต้ครับ
คุณกำลังรับชมรับฟังรายการคำนี้คืออะไรครับ
วันเนี้ยมีข้อสงสัยครับมีเพื่อนมาบอกว่าไปแจ้งความแล้วตำรวจบอกเป็นเรื่องแพ่งเนี่ยแล้วเขาก็ได้กลับบ้านเฉยๆเลยเนี่ยอันเนี้ยแปลว่าอะไรครับ
ครับ จริงๆตำรวจเนี่ยเขาเป็นเจ้าพนักงานทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนนะครับ ในคดีอาญาครับ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ทำเรื่องทางแพ่งนะครับฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันเรื่องอะไรคือแพ่งอะไรคืออาญากันสักหน่อย
อ่าครับ
เรื่องทางแพ่งเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ว่าต้องมีสิทธิ์เป็นเรื่องที่มีการคุยกันเรื่องสิทธิหน้าที่ แล้วก็ถูกโต้แย้งสิทธิหน้าที่กันนะครับ ว่าเอ้ยคุณต้องทำอย่างนี้ ฉันต้องทำอย่างนั้นต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายต้องทำไม่ต้องทำไอ้อย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องทางแพ่งครับ
ครับ
เรื่องทางแพ่งเนี่ยถ้าเกิดถูกโต้แย้งนะครับ หรือต้องให้ศาลเนี่ยช่วยรับรองสิทธิ์ตัวนั้นให้เนี่ยก็จะต้องไปฟ้องศาลครับ
ครับ
ไม่สามารถใช้หนทางอื่นได้ครับ ในส่วนแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องอาญานะครับ เรื่องอาญาเนี่ยก็คือเรื่องที่ว่ามีบุคคลอื่นเนี่ยมากระทำผิดกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ว่ามีโทษนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเอาตัวอย่างที่อธิบายกันในมหาลัยเนี่ยก็จะบอกว่าแบบผู้ใดฆ่าคนตายผู้นั้นต้องระวังโทษอย่างเงี้ยก็คือกฎหมายที่มีโทษนะครับ อันนี้ถ้าทำผิดกฎหมายลักษณะนี้ก็สามารถดำเนินการได้สองทางหนึ่งก็คือไปร้องทุกข์หรือไปกล่าวโทษกับตำรวจนะครับ กับพนักงานสอบสวนนะครับ หรือถ้าเกิดเฮ้ยมันช้ามันไม่ทันใจ อันเนี้ยก็ต้องไปฟ้องเองต่อศาลนะครับ คนที่มีสิทธิ์ฟ้องอ่าเรียกว่าการเริ่มดำเนินคดีในเมืองไทยเนี่ยจะเริ่มด้วยด้วยสองคนนะฮะคนแรกก็คือตัวผู้เสียหาย ผู้เสียหายจ้างทนายฟ้อง อันนี้ก็คือผู้เสียหายฟ้องเองนะครับ อีกอันหนึ่งก็คืออ่าผ่านพนักงานอัยการ แต่ถ้าเกิดพนักงานอัยการจะฟ้องเนี่ยต้องมีการสอบสวนโดยชอบมาก่อนครับ อันนี้คือแพ่งกับอาญาครับ
ครับ ทีนี้มีตัวอย่างมาเพื่อนยืมเงินกันเนี่ยแล้วแล้วเขาไม่คืนกันเนี่ยไปแจ้งความได้ไหม
ก็ตำรวจเขาคงจะลงถ้ารับนะครับเขาจะรับลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน แต่การยืมเงินคนแล้วไม่คืนเนี่ยเป็นความผิดทางแพ่งนะครับ ไม่ใช่ความผิดอาญาเว้นแต่ว่าจะมีพฤติการหรือมีเหตุบางอย่างให้เชื่อได้ว่าไอ้คนนี้เนี่ยขณะนั้นเนี่ยมันเป็นการฉ้อโกงเรา
อืม
อ่าอย่างนั้นก็อาจจะผิดฉ้อโกงเป็นกรณีกรณีไปครับ
อันนั้นก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปเนาะแต่จะบอกว่าเพื่อนยืมเงินแล้วไม่คืนเนี่ยแล้วพี่ตำรวจจะทำอะไรให้ได้บ้างเนี่ยก็ยากนะ
ครับใช่ครับ โอ้ก็สงสารพนักงานเจ้าหน้าที่สงสารตำรวจเขาเหมือนกันในในบางมุมนะครับ เพราะมันก็อธิบายยากว่าเรื่องไหนเป็นแพ่งเรื่องไหนเป็นอาญาเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดคนเดือดร้อนเดินขึ้นไปหา คนที่คิดว่าเป็นที่พึ่งแล้ว ปรากฏว่าเฮ้ยเขาทำไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
เออไอคนที่ โดนปฏิเสธมาบางทีก็อาจจะเสียใจนิดนึง
ครับเพราะฉะนั้น
ถ้าไม่ได้รับคำอธิบายที่ดีพอ แต่ตอนนี้ในหลายๆสนก็มีทนายความที่เขานั่งประจำอยู่
อ่า
อันนี้ก็ลองปรึกษาเขาดูว่า อันนี้ที่พี่ตำรวจเขาพูดเนี่ย มันเป็นยังไงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็อาจจะได้รับความสบายใจมากขึ้น แล้วก็จะได้ไม่ไปโกรธคุณตำรวจเขา
ครับ
ครับ
เข้าใจแล้วนะครับว่าแพ่งอาญาคืออะไรนะครับ
ก็อยากจะฝากว่า ในไม่ว่าจะเป็นเรื่องแพ่งเรื่องอาญาเนี่ยนะครับ ก็ต้อง ลองดูก่อนนะครับ การขึ้นไปแจ้งความ หรือไปร้องทุกข์อะไรโดยไม่มีมูลไม่มีเหตุไม่มีความจริงเนี่ย ก็อาจจะถูกดำเนินคดีอาญา ขึ้นมาได้นะครับ จากการแจ้งความเท็จนะครับ ยังไง ต้องระวังตัวนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ